เฮ้ย ชนรถผม เหี้ยเอ้ยชนรถกูสัตว์ คุณ ชนรถผม โอ้ มัน <laughs> รถวิ่งไม่ได้ เพิ่งล้างรถ <laughs> เครื่องเย็นนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ นี่ผมก็จะกลับห้องละ ชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยจ้ะ subscribe แล้วก็กดแชร์ เดี๋ยว มงแม่งติดตา <laughs> เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บ โอ้ไฟเลี้ยวมีก็ไม่เปิดกันโอ้ รถก็ราคาแพงนะ เปิดให้กันสักนิดก็ได้ โอ้ ขับโคตรเปรี้ยวอ่ะ จริงๆวันนี้ต้องไปเอากล่องมา3ใบ4ใบ เซ็งครับกล่องหมดครับเหลือใบเดียวพรุ่งนี้ได้ ใครจะสั่งกล่องก็ติดต่อมาครับ ถ้า inbox ผมไม่ได้ตอบก็โทรมาเลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ละ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ม่งมันเข้าตานะ <laughs> มัน ใส่ไม่เรียบร้อย ทิ่มตา โอ้โห ขาวจั๊วขาวจั๊ว ไม่ดีไม่ดีไม่งามไม่ดีไม่งามนะ สิงล้อ17ผมขับไม่ได้เลยนะ เบาชิบหายเลย ผมกลัวแบบแหกอะ ล้อมันเล็กไง นี่ก็เพิ่งล้างรถนะครับเตรียมรีวิวนะฮะ <laughs> มีคนจะมา รีวิวรถนะครับ เราก็เลยต้องล้างให้หน่อย ปกติจะรีวิวรถคนอื่นนะครับรอบนี้เขามาขอรีวิว จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> รีบล้างด้วยผมว่า ผมมีธุระต้องทำวุ่นจริงๆเลยว่ะ นั่นแหละครับชีวิตเรา ต้องขยันไหมครับเดี๋ยวไม่มีตังค์ แต่งรถนะฮะ <laughs> ตังค์กินข้าวจะไม่มีแล้วหมดกับรถ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้แต่งรถไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยนานมากว้าสี่สูบ CB ผมไม่กล้าเบิ้ลเลยไม่ใช่ไม่กล้าเบิ้ลไม่กล้าบิดกลัวยิงนะมีเด็ก เดี๋ยวน้องตกใจนะ โอ้ยรถติดแน่เลยว่ะวันนี้ จะ5 โมงเย็นแล้วครับเร็วมากเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเวลาเรารีบๆครับมันจะผ่านไปเร็วครับ เวลาเราเบื่อๆมันจะช้ามากเวลา อันนี้ก็ให้น้าตั้งโซ่แล้ว ขับแจมเลยกระชากมากระชากมา หลังจากที่โซ่ยานไปนานนะ <laughs> ผมเห็นรถโซ่ยานไม่ได้นะผมว่ามันตลกอ่ะเห็นโซ่มันยานแล้วแบบอะไรวะ มันต้องแบบดีๆอ่ะเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรมันสวย เวลาแบบมองมันหงุดหงิดตา แล้วมันก็ขับไม่ดีด้วยนะครับ โซ่ยานๆเนี่ยให้รีบไปตั้งนะ อย่าปล่อยไว้ ระวังโซ่จะหลุดนะครับ <laughs> ไอ้พวกโซ่ยานๆผมเคยนะ สมัยซื้อรถมาแรกๆผมไม่เคยรู้เลยว่า โซ่มันจะสามารถแบบมันยานได้อะ ยานจนแบบขับแล้วขับเร็วไม่ได้สเตอร์รูดอะครับฟลุปฟลุปฟลุปดีไม่หลุด แต่ตอนนี้รู้ทุกสิ่ง <laughs> ไม่ได้รู้ทุกสิ่งหรอกครับ อะไรรู้ก็คือเราก็รู้ มันก็เป็นความรู้ครับ หาความรู้ ยิ่งรู้มากก็ยิ่งดีครับ เหมือนกินน้ำมันรถใครวะ อ่ะเดี๋ยวแท็กซี่ไปก่อนนะฮะ โอ้แดดกำลังดี ไม่ร้อนไม่ร้อน ลองตามดูดิ มีรถอะไรอ่ะ ไฟโคตรเท่อะโปรเจคเตอร์ ให้เขาไปก่อนนะ ผมก็ เนี่ยครับคือมารยาทที่ดีครับ <laughs> ทำไมวันนี้ตำรวจไม่โบกให้หนอ อ๋อกำลังมาครับ เออวันนี้รถไม่ค่อยติดเนาะ หรือว่ามัน จะ5 โมงแล้ววะก็จริงๆเวลานี้มันก็น่าติดนะ เฮ้ย ชนรถผม เหี้ยเอ้ยชนรถกูสัตว์ คุณ ชนรถผม เฮ้ยขับรถ ไอ้บ้าเฮ้ย แม่ง กวนตีนที่ผายเลยเฮีย ผมก็ว่าไอ้รถผมแม่งชนอะไรสัตว์ นี่ ดีนะไม่ได้ใส่ท้ายไอ้นี่มา แม่งชนล้อไอ้สัตว์ กูว่าอยู่รถกูมันขยับวะ ไม่มีการข่าวขอโทษนะครับ เดี๋ยวรอดูดิมันจะเปิดกระจกขอโทษเราไหม ผมจะรอให้มันแซงผมไปนะ ฮะรอดูดิมันจะขอโทษกูปะ มาช้าครับผมรออยู่แล้วเนี่ย ขับรถยังไงวะเฮีย มองเฮียอะไรสัตว์ <laughs> ขับรถอ่ะ ขอโทษไม่มีนะครับสักคำนะครับ มันจอดแบบ หน้านิ่งๆอ่ะไอ้เหี้ยกวนตีนนะ ชนแล้วมันก็มองเฉยๆนะทั้งๆที่ตบรถหน้ารถมาแล้วนะว่าแบบมึงชนรถกูไอ้เหี้ย แต่โดนล้อนะครับไม่ได้ชนอะไรมากมายมันโดนล้อแล้วล้อแม่งเข้าไปในข้างในรถแม่ง ไอ้เหี้ย ต้องขออภัยในคำหยาบคายด้วยครับ หัวร้อนเลยชิบหาย ไอ้สัตว์ คือแบบว่าถ้าแม่งชนแล้วแม่งขอโทษแบบยกมือให้อะไรเราก็จะโอเคนะแต่ไอสัตว์นี่แม่งมองหน้าเว้ยทำหน้านิ่งพ่องเป็นหุ่นยนต์ไงวะ คุยจริงๆขับรถอย่างนี้ ไอเราก็งงเว้ยนึกว่าแบบ เฮ้ยกูกำคลัตช์อยู่นะเว้ยคือผมไม่ได้ใส่เกียร์ว่างไงเมื่อกี้ผมกำคลัตช์ของผมอยู่ดีๆอ่ะแล้วผมรถมันขยับไปข้างหน้าเว้ย ไอเราก็นึกว่าเอ้าไอ้เชี่ยรถเป็นไรวะ นึกว่าคลัตช์มีปัญหาเอ้าพอจะดันรถออกเอ้าไอสัตว์ติดรถไอ้เชี่ยมาชนรถกู คุยเว้ย หัวร้อนหัวร้อน ไปผ่านครับ ถ้ามันชนเราล้มเนี่ยจะด่าแม่งเลยจริงๆ คือเรารอมันใช่ป่ะ รอมันดูมันจะขอโทษไหมหันไปมองหน้าไอ้สัตว์พูดเหี้ยอะไรไม่รู้ คุยแก่แล้วด้วย ไอ้สัตว์ขับรถอย่างนี้มึงอย่าขับเลยดีกว่า วันนี้ว่าจะอารมณ์ดีๆหน่อยไอ้เหี้ย ช่างแม่งเหรอ ไปผ่านไป <laughs> ถ้าเราถอยไปชนมันเราจะไม่ว่าเลยสัตว์กูจอดของกูดีๆมึงก็มาชนกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อายุรุ่นลุงอ่ะ หัวเสียเลย เย็ดแปด หรือว่าสีรถเราไปกวนส้นตีนมันวะ <laughs> มันอาจจะไม่ชอบนะมันก็ไอ้เหี้ยสีนี้กูไม่ชอบเลยว่ะชนแม่งเลยอย่างเงี้ย <laughs> เซ็งชิบหายเหี้ย เกลียดจริงนะครับคนขับรถประเภทนี้นะ หลังรามรถติดอีกแล้ว มันไม่อยากนึกภาพเลยถ้าแม่งชนแล้วรถเราล้มแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย เอาลง YouTube อยู่แล้วครับไม่สนใจครับอะไรทั้งนั้นตอนนี้ หัวร้อนจริงๆ ไวมาก ไม่ว่าจะขับรถลมดีๆหน่อยสัตว์ ขออภัยในเสียงที่พูดออกไปนะครับ หัวร้อนจริง ขอปลดปล่อยในความเร็ว ต้องปลดปล่อยละ ไปครับได้เวลา น้ำอะไรวะเนี่ย หัวเสียอะไรชิบหาย จะมาเบียดทำไมวะ เอ้า หัวร้อนอยู่นะเจ๊หญิงขับรถวะเนี่ย นั่นไง หัวเสียหัวเสีย <laughs> รถเยอะจังวะ รถเยอะเยอะ โอ้เสียงท่อ <laughs> เบิ้ลทีเดียวให้สะดุ้งเลย <laughs> ว่ารถ chopper นี่มันเป็นรถที่แบบอารมณ์น่ากลัวนะอารมณ์เสียงเครื่องยนต์มันอะ มันลั่นแบบ เขาเรียกว่า chopper วะเรียกฮาร์เลย์วะผมก็ไม่รู้อะ หรือเรียกเหมือนกันวะ ดูเสียงดูท่อดิ ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ใช่ป่าวะ ดูเสียงดิ ดุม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  ล้อเบลเลอร์เลย ล้อใหญ่มาก ไม่น่ามาทางนี้เลยวะเมื่อกี้น่าจะเลี้ยวเข้าไปแต่ขี้เกียจนะมันเจอหลุมอ่ะเจอไอ้นั่นอ่ะ เนินอ่ะ แม่งผ้าเบรกก็หมดอีก โอ้ แต่ก็ดีครับที่ผมไม่เป็นอะไรนะครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ เจอคนนี้ขับรถอย่างนี้ คือเรางงตรงที่แม่งแบบเราเคาะรถมาแล้วเว้ยแต่มันก็ยังจอดอยู่เฉยอ่ะเข้าใจอารมณ์ป่ะแบบเหมือนมันกวนส้นตีนมากอ่ะ ไอ้สัตว์ ถ้ามึงรู้ว่ามึงชนกูแล้วนะมึงต้องรู้สึกดิมึงขับรถมาชนตูดกูไอ้เหี้ยมึงไม่ถอยไอ้ชิบหายแล้วเสือกมองหน้านิ่งด้วยนะ ผมโมโหจริงเมื่อกี้อ่ะ คือไม่ได้โมโหตรงที่มันมาชนหรอกโมโหตรงที่แม่งไม่ขอโทษนี่แหละ นองหน้านิ่งไอสัตว์นึกว่าหุ่นยนต์ เหี้ย แก่แล้วด้วยนะเหี้ย หน้าตาแม่งกวนส้นตีนอีกไอสัตว์ เซ็งเจอคนแบบนี้ เราก็จอดอยู่ของเราดีๆเนาะ ตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยครั้งแรกเลยนะ ไอ้เหี้ย โอเคเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็นะ <laughs> แค่นี้ก่อน ถึงแล้ว โอ้โหเหี้ยเซ็ง <laughs> หัวร้อนนี่เหี้ย หัวร้อนนี่มันคลิปนี้คำหยาบเยอะจริง มันสมควรโดนด่าครับ โอ้ย ไปละ เจอกัน ครับครับครับ